วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจจากช่องคลอดด้วยตนเอง ก่อนเก็บสิ่งส่งตรวจจากช่องคลอดด้วยตนเอง โปรดศึกษาคู่มือก่อนการใช้งาน เปิดฝาซึ่งอยู่ติดกับไม้สวอปก่อนใช้งาน และระวังไม่ให้ปลายไม้สวอปสัมผัสกับสิ่งใดเพื่อป้องกันการปนเปื้อน ห้ามเก็บสิ่งส่งตรวจระหว่างตั้งครรภ์หรือภายใน 3 เดือนหลังคลอดบุตร ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ และเช็ดมือให้แห้ง ก่อนเริ่มเก็บสิ่งส่งตรวจ จัดท่าทางของร่างกายให้เหมาะสม เช่น ยืน นั่งบนชักโครก หรือยืนวางเท้าข้างหนึ่งบนชักโครก เปิดฝาที่ติดอยู่กับไม้สวอปโดยค่อยๆ ดึงฝาขึ้นมา ห้ามสัมผัสกับปลายไม้สวอป และห้ามทิ้งหลอดเก็บไม้สวอป ใช้2นิ้วจับด้ามไม้สวอปตรงบริเวณขีดสีแดง ค่อยๆ สอดไม้สวอปเข้าไปในช่องคลอด ให้ลึกจนนิ้วที่จับไม้สวอปสัมผัสกับบริเวณปากช่องคลอด และทำการเก็บสิ่งส่งตรวจ โดยการหมุนไม้สวอปประมาณ 10-30 วินาที นำไม้สวอปที่เก็บสิ่งส่งตรวจใส่กลับเข้าไปในหลอดเก็บและปิดฝาให้ลงล็อกสนิท ส่งหลอดสิ่งส่งตรวจที่เก็บด้วยตนเอง กลับมายังห้องปฏิบัติการตามรายละเอียดในคู่มือเก็บสิ่งส่งตรวจ หากมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ไม่ได้ระบุไว้ในคำแนะนำนี้เกิดขึ้น ระหว่างการเก็บสิ่งส่งตรวจด้วยตนเอง โปรดติดต่อแพทย์ทันที